เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน น็อตกองสลากออนไลน์โดนตามล่าจากทุกสารทิศจากลุงสนธิจากสันทนะจากเฟซบุ๊กเหยื่อและแอนนางามขาดำก็จะโดนเหมือนกันโทษฐานโฆษณาขายความขาวใช้ภาพตัดต่อ คืองี้น่าจะบอกเรื่องเฟซบุ๊กเหยื่อแกตามล่าพวกโชว์เหนือความเชื่อผีแก๊งปีศาจอีเวนนี่อีอัปรีประกอบด้วยหนึ่งนารีและสองชายหลังจากอวดบวชสร้างบุญตุนชาวโลกทำรายการเพื่อโกหกทำของขายเหรียญปีศาจหัวกอก้อนไว้หลอกควายเช่าบูชาสร้างรายได้ให้แก๊งมารคนก็เข้ามาเฟซเหยื่อเท่าหยิบหมอยเหล่าลูกเพจแสนเศร้าส้อยแอบสงสารกูนี่ไงเป็น เอฟ ซี สิงอยู่นานตกกระจายใหญ่เมื่อวานคนเป็นพันอ๋อเขามาตามคดีคุณพี่น็อตและไข่เจียวแก๊งไม้มอดแก๊งขายฝันใครอยากรวยมาทางนี้เว็บพนันหลอกเล่นหวยขายทุกวันท่านผู้ชมอ๋อเขามาหาคุณน็อตกองสลากลุงสนธิเขาเปิดปากไม่กราบก้มส่วนเฟซเหยื่อเป็นต้นน้ำลับดาบคมขุดถึงบ้านตามถล่มถมน้ำลายแถมบางคลิปเล่นเอาภาพอีเวนนี่มายำรวมร่วมพิธีเคี่ยนด้วยหวายตายห่านแล้วอีเวนนี่และแก๊งควายขายหอยสังเหลียวขวาซ้ายระวังภัยพี่บ๊วยขามันมาแล้วมันเรียกแขกเหล่าไทยมุงตลาดแตกมาจากไหนคนก็รู้ว่าพวกเราเวรตะไลคนก็รู้จะแก้ไขยังไงดีเงียบไว้สิอีหน้าบานอีฟันเหยินพี่บ๊วยด่าอีเซินเจิ้นอีเห็นผีเรื่องช่อโกงมีหลายช่องหลายวิธีอย่าตกตากไม่รู้ไม่ชี้ตามกูมาโน่นมดดำทำอังคารนั่งคลุมโปงส่วนช่องเราเปิดฝาโลงเมดูซ่าแล้วอวดอ้างสรรพคุณต่างๆนานาเหล่าฝูงควายยังบูชาด่าไม่เป็นเรื่องที่เราด่าคุณพ่อ ดี เอส ไอ ว่าเป็นเปรตหลังตายไปใครจะเห็นเวนนี่เองไปร้องทักตกกระเด็นว่าผอ.ส่งกลิ่นเหม็นซ่อนเงินตราเรื่องใส่ร้ายและป้ายสีขยี้ศพอีแวนนี่ตามตะปบอีผีบ้าช่องส่องเปรตโหนในหลวงผิดมาตราวัดสุทัศน์โดนผีห่ามาชุมนุมเปิดวิหารเปิดศาลาล่าท้าผีเปรตบุญเพ็งเปรตเจ้าที่มาซ่องสุมอยู่ในวัดของรอแปดแอบตามมุมกูนั่งดูอยากจะทุ่มโยนทีวี มาบัดนี้คนเป็นแสนตามเฟซเหยื่อตายห่านแน่อีหน้าเนื้ออยากวิ่งหนี อีใจเสือใส่ร้ายครูไม่ปราณีผัวย่าโมยังโดนตีจากอีเวนนี่กูหยุดขุดน้ำฝนมานานมากส่วนเฟซเหยื่อแสนเหนื่อยยากไร้คนเห็นพอมาขุดข่าวคุณน็อตผู้อยู่เป็นว่าฟอกเงินซ่อนความเหม็นเล่นละคร ก็จะกวาดอีเวนนี่และอีบวยให้ตายหาซวยไปด้วยสโมสร กว่าจะดังนะเฟซเหยื่อเกือบม้วยมอนโดน report โดนสั่งสอนจากอีเวนกองสลากลำบากหนักโดนหักเหลี่ยมโดนเผาร่างจนไม่เกรียมโอตาเถนปันความโลภแดกไม่อิ่มนอนลงเย็น เหมือนชูชกร่างล้มเอนท้องแตกตาย ท้องบอกอิ่มแต่ว่าปากบอกไม่อิ่มแดกเพราะโลภก็หัวทิ่มก็หัวหายการพนันก็เหมือนกันแผนแยบคายเขียนโปรแกรมชนะใจให้เข้าวินพอเติมเงินต่อด่านหน้าน้ำตาแตกแพ้แพ้แพ้เงินโดนแดกแหกทรัพย์สินบาคาร่าปั่นไปสีน้ำตารินส่วนสล็อตทำคนดิ้นมากี่รายนี่บานเบอะเยอะเกินเบอร์เจอเจ้าหนี้ปล้นร้านทองเติมบัญชีปล้นแล้วขายส่วนตำรวจฝ่ายไซเบอร์กำบังกายเก็บข้อมูลรอจับตายหรือจับเป็นเรื่องคุณน็อตกองสลากโดนลากไส้คนเกลียดน็อตไม่เลี้ยงไว้จับไปเส้นทั้งสนธิสันทนะตกกระเด็นเฟอร์รารี่ปอร์เช่เบิ้ลเต็มอาคารก็รอดูพรีมายาหรือคุณน็อตใครจะตายใครจะรอดได้ปิดร้านอาจตายคู่ยุคมาเฟียอันธพาลรอดเป็นเพชรแพ้เป็นฐานขึ้นกับใคร ไม่แน่หรอกจะบอกให้แพ้เป็นเพชรเพชรพันปลอมนั่นก็เด็ดเผ็ดใช้ได้เพชรพันปีผีพันเปรตยังรอดตายขายของต่อสบายสบายอายไม่เป็นส่วนอีเฟิร์นเมจิกสกินก็บินหรา นางมาคบกับแอนนาหน้าเขมรผิวเคยดำทำครีมขาวขายเช้าเย็นภาพตัดต่อเตรียมกระเด็นสาวแอนนากูฟันธงแม่งโดนแน่ครีมผิวขาวผู้หญิงไทยมึงอย่างง่าวหัดศึกษาเมลานินบ้านมึงเหรอพัฒนาฟอกสบู่สามเวลาขาวหน้าลอยทาครีมขาวทั้งหน้าหนาวทั้งหน้าร้อนมึงก็ดำอีบังออนเตรียมนั่งจ่อยปีนี้ละโดนจับแน่แก๊งสำออยแก๊งแอนนาชายมีหอยมึงคอยดู หากแตงโมที่เป็นผีมีฤทธิ์เดชเตือนเพื่อนด้วยบอกซอเจ็ดให้ออกสู้ให้อีซอแฉพวกแม่งทำผิดครูนักข่าวเก่าเสือกเฟื่องฟูด้วยความปลอมคำว่าไว้แปลว่าขาวเดาไม่ยากชื่อยี่ห้อครีมทาดากครีมกลิ่นหอมดำแล้วไงไม่ภูมิใจเสือกตรมตรอมแม่ให้มาควรนบน้อมพร้อมเข้าใจมึงก็เสือกมาหลอกคนเพื่อผลลัพธ์ทาผิวขาวผิววาววับผิวสวยใส ดำที่ผิวเหมือนตราบาปสาบหัวใจ แอนนาเอ๋ยเงินหลั่งไหลได้กี่วันรวยช้าหน่อยเงินมีน้อยสู้ชีวิตหรือมีหนี้ใกล้สู่ขีดไปสวรรค์ยายเปลี่ยนไปขนาดนี้แก้ไม่ทันคบอีเฟิร์นชีวิตสั้นกูฟันธง จบตอน น็อตกองสลากออนไลน์โดนตามล่าจากทุกสารทิศจากลุงสนธิจากสันทนะจากเฟซบุ๊กเหยื่อและแอนนาง่ามขาดำก็จะโดนเหมือนกันโทษฐานโฆษณาขายความขาวใช้ภาพตัดต่อ พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี